สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ YONJUNG channel นะครับ วันนี้อากาศดีครับ ยี่สิบเก้า องศานะครับที่นิวยอร์ก มีลมเย็นๆมานะครับ แล้วก็ หลังจากไม่ได้เจอกัน สองสามอาทิตย์นะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปที่ไหนเลยครับ วันหยุดก็มัวแต่ที่จะไปเที่ยวหาหมอนะครับ ก็อาทิตย์นี้หยุดนะครับ ก็เลยออกมาถ่ายคลิปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู การ ดำเนินชีวิตของคนนิวยอร์กนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับเขาทำอะไรกันนะครับ แล้วก็จะไปดูเดินดู เขาขายของข้างถนนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ YONJUNG channel นะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG channel นะครับ นี่มะละกอ นี่นี่ลูกอะไรวะเหมือนเหมือนลูกมะไฟนะ แต่มันไม่น่าใช่ มีมะม่วงเลย มีมะละกอสุกนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นแตงโมกล้วยพวกนี้นะครับ โอ้แถวนี้คนเยอะครับ อันนี้ก็ร้านตัดผมครับ ไอศครีมก็มานะครับ ทางนี้เสียงรถไฟดังนะครับ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วครับแดดเริ่มจะหายแล้วครับ อันนี้เราจะไปดู นี่ขายส้มนะครับ ขายส้มครับเป็น เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราไปดูเขาขาย โหอันนี้ นี่อะไรวะเนี่ย ลำเออนี่ลิ้นจี่ครับนี่ลิ้นจี่ นี่ลิ้นจี่นี่เงาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไก่กันก่อน หาเมนูอันนี้สักหน่อยนะ อันนี้เป็นผักกาดครับ โอ้มีผักชีฝั่งโน้นป่ะ ให้มันดูผักชี นี่ต้นหอม นี่น่าจะกล้วยกล้วยดิบกล้วยสุกเป็นกล้วยของ กล้วยประเทศไหนวะ คนอตรงนี้ก็ โอ้โห ตะกร้าหักตะกร้าหัก นี่ผงเห็ดนะครับคนอเห็ด ทำจากเห็ดนะครับอันนี้ทำจากไก่ อันนี้คนอวัวครับ นี่ครับที่ไทยเขาไอ ศรีราชา แต่ไม่ใช่ของไทยแล้วนะครับไทยก็ลองต้องรีบมาทำครับนี่พวกนี้ Honey of Thailand เหมือนกันของไทยครับของไทย แต่เวียดนามมันมาทำมันนั้นอ่ะ ดีมากเลยขโมยสูตรไปหรือเปล่า เออนี่น้ำปลานี้อร่อย แล้วก็ นี่เป็นแคบหมู ติดมันไม่รู้ว่าเค็มป่ะ แคบหมูก็มีกินครับผมตรงนี้ ไก่กันดูไก่กัน นี่ฟักนี่ ที่นี่เสียอย่างเดียวครับมันไม่ยอมไม่ไม่รอให้เขาแก่ มันเลยเวลามาแก่มันนิ่มๆยังไงไม่รู้ ต้องให้มันแก่เหมือนบ้านเราอะแก่แล้วก็นี่เป็นฟักทองนะครับ น้ำฟักมน พูดเสียงดังไม่ได้นะฟักพักอะ <laughs> เราเราเรียกอะไรดีวะ แตงมนนะ บักอื้อดีกว่านะบักอื้อ ข้างบนมันเป็นที่ขาย ไก่ขายอะไรนะครับขายไก่ขายไอ้ เนื้อ อันนี้เป็นพวก พิเศษครับปลาหมึก ปลาหมึกปลาไข่ปลาลากกล้วยหอยเหยมีหมดนะครับ นี่ปลาทูนี่เห็นไหม ทูคอหักนะครับเนี่ยนี่มาจากไทยป่ะ ซื้อไก่ว่า เอาไก่เนี้ยไก่นี้น่าจะอร่อยอะแบบนั้นอะ ตัวที่แปดเหรียญ แล้วก็ แปดเก้าเหรียญสองตัวนี่เท่าไหร่วะ แปดกับเจ็ดเป็นสิบห้าใช่ไหม สิบห้าสิบหกเหรียญนะครับ สองตัวนี้ประมาณห้าหกร้อยอ่ะ สองตัวได้ห้าหกร้อย มันมีไก่ดำด้วยนะ อันนี้ไก่ดำกับไก่ดำ หรือจะเอาไก่ดำไปผสมไก่ดำก็แพงเหมือนกันนะเนี่ยเก้าสิบเหรียญเนี่ยสิบเหรียญก็สามร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยตัวเดียวเนี่ย ตัวนี้สามร้อยห้าสิบอ่ะ จะทำไปเยอะๆว่าจะเอาเอากลืนมันไปใส่ซะหน่อยกันตรงนี้นี่นี่กลืนตรงนี้ สามบาทห้าสิบเอ้ย เอา กลืนมันจะ อยากได้น้อยๆอ่ะ มันเยอะใส่หมดนี่ก็ ใส่ครึ่งหนึ่งแล้วใส่ freezer ไว้ แน่ ใส่ freezer ไว้ โอ้นี่ไส้หมูครับนี่ไส้หมู ไส้หมูห้าบาทไส้หมูถูกนะเนี่ย จะทำลาบหมูหลังมาซื้อตรงนี้ดีกว่านี่ นี่ซอสเซจก็มี ไส้กรอกนะครับ แต่ไส้กรอกที่นี่มันเค็มอ่ะ นี่เครื่องในวัวครับเนี่ยนะ ตาสับปะรดเนี่ยเห็นไหม แต่เขาลอกแล้วสีดำๆมันออกแล้ว ตาสับปะรดแล้วก็อันนี้เป็นไอ้ ผ้าขี้ริ้ว ห้าบาท อันนี้กล่องขนาดเนี้ย ห้าบาทก็ประมาณ ร้อยห้าสิบ อายี่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เออร้อยเจ็ดสิบห้าอันนี้หกบาท แพงกันเด้อ อันนี้ก็เป็น คันเทนาม โอเค เอาสองอย่างนี้ก็พอได้ละได้ละเห็นไหม จะเรียกผักชีครับผักชีมัดหนึ่งเท่าไหร่วะ มัดหนึ่งเนี่ย สองเหรียญสี่เก้า ทีไปสองเหรียญห้าสิบนะครับ สองเหรียญห้าสิบก็ มัดเดียวเนี่ยครับมัดนี้ เจ็ดสิบ เก้าสิบบาทอะ เกือบร้อยอะ ไปนั่นแหละ เขาอะพักไผ่ในบ้าน สะไทยอย่างฮะ
พี่มา
อ้าว
มา
ใครอ่ะ
มา
อามะ
อืม
โอ้ย
เนี่ย
ไม่มาซื้อไก่ไปยำเนี่ย
อ๋อ
ว่าก็
พี่ไลฟ์สดอยู่แล้วโอเคตามสบายสบาย
ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้ก็ไอ้ไอ้ถ่ายเฉยๆเดี๋ยวเราไปตัดคลิปอีก
อ๋อ
ตัดต่ออยู่
เป็นไงพี่สบายดี
สบายดีครับทำงานอยู่
อ๋อ
ไม่เจอกันนานแล้วนะหวายใครไม่เห็น
ว่าได้ยินเสียงพี่มาก็เฮ้ย เฮ้ยมาก็เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> มา มาเองเหรอ
ใช่
สบายดีเนาะ
สบายดีค่ะ
อ่าโอเคครับ
ตามสบายพี่
ครับครับ เดี๋ยวผมไปซื้อผักกันนั้นกัน ผักสะระแหน่กัน เดี๋ยวมาดูสะระแหน่ ผักหอมเปื้อนๆน่ะเนี่ย เจ็ดสิบบาท สามเหรียญสองเหรียญ นี่สองเหรียญ เจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้ภาษาของผมมักอ่ะ ก็จะมักนี่นี่สะระแหน่ดีกว่าสะระแหน่นี่แพงหน่อยเด้อ สะระแหน่แพงหน่อยนึง เก้าสิบเหมือนกันเด้อสะระแหน่อ่ะ เออผักนั้นไม่มีว่ะผักแพรวอ่ะ นี่ผักชีลาวนะครับเนี่ยมีผักชีลาวด้วย สามเหรียญ ร้อยร้อยกว่าบาทนะครับ ห่อหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับเนี่ย เอาผักชีลาวเอ้ผักแพรวไม่มีเด้อตรงเนี้ย ต้องได้ไปซื้ออีกร้านหนึ่งวะเนี่ย ตะไคร้บ้านเรามีอยู่เนี่ยตะไคร้ คือตะไคร้ราคามันเท่าไหร่วะ หนึ่งเหรียญเก้าสิบเก้า กี่หัวเนี่ย หัวสวยๆแล้วเนี่ยสี่หัว สี่หัวเจ็ดสิบบาทครับผม อันเนี้ยเยอะแยะเลยตรงเนี้ย สี่หัวก็เจ็ดสิบบาท มะเขือเปราะเชียเปราะ สามหกสิบแปดห้าหกสามสิบนะครับ เท่ากับร้อยสิบร้อยสิบบาท เฮ้ยสองร้อยสิบบาทเนี่ยห่อหนึ่งเนี่ย ห่อเดียวมีกี่ลูกเอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีสิบสองลูก มีสิบสองแกนเนอร์สิบสองแกนสองร้อยปลายสองร้อย สองร้อยสิบบาท ที่นิวยอร์กนี่ของมันจะแพงนิดหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนต่างรัฐ ของวางตรงนี้ก่อน ของเราเองนะ อ๋อก็หมดมาเยอะนะเนี่ยยี่สิบเก้าเหรียญ นี่ครับ ยี่สิบเก้าเหรียญ ตีไปสามสิบเหรียญ ก็ประมาณหนึ่งพันบาท ให้ไก่สองตัว ตอนนี้ก็ หลังจากผมไปตลาดมานะครับ ไปซื้อของมาเมื่อเช้ามาที่หนึ่งแล้วตลาดคนเดินในที่ทางเท้ายังไม่เปิดนะครับ ตอนนี้เขาเอามาขายกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ ส่วนมากมันก็จะเป็นเหมือนบ้านเรานะครับที่ขายแบบทางเท้านะครับ ของเล่นมือเครื่องบินด้วยสวยๆโอ้เครื่องบิน
How are you?
โอ้ beautiful
Yeah, beautiful.
อันนี้เป็นเครื่องบินนะครับเครื่องบิน
How much the plane?
โอ้
อ๋ออยู่
ไปละเขาทดลองให้ดูนะครับเนี่ย
How much? Twenty, twenty.
โอ้ยี่สิบเหรียญเอง ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับ มีขายอะไรเยอะไอ้หวีก็มีนะครับนี่ หวีสำหรับคนหัวล้านวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับขายที่เกาหลังก็มีนะครับนี่ที่เกาหลัง อันนี้ที่เกาหลังนะครับไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มี อ่า เด็กก็เกาเองไม่ได้นะครับต้องซื้อที่นี่อันนี้ไป นี่ฝนก็ใกล้จะตกครับเย็นนี้มืดๆอยู่เนี่ยเห็นไหม เออ ซื้อร่มนะครับนี่ร่ม ร่มเท่าไหร่วะ ของที่นี่ขายไม่แพงนะส่วนมากจะ import มาจากประเทศจีนนะครับ นี่เป็นแมสนะครับของละสี่เหรียญร้อยกว่าบาท เสื้อผ้ามือสอง มีรองเท้า เดี๋ยวว่าผมว่าจะซื้อเสื้อยืดสักหน่อยนะครับ ไปหาเสื้อยืด นี่ นี่ขายแพงกว่าสามสิบห้าเอ้ยยี่สิบห้าเหมือนกัน นั่นผมไปซื้อโอ้นี่นี่แหละเดี๋ยวมาซื้อตรงนี้แหละไม่ต้องไปซื้อที่โน่น ที่สามสิบสามสิบไม่ได้หรอ สามสิบสามสองมีป่ะ มันมาซื้อที่นี่ก็ได้ป่ะ มีของขายวางทางเท้าด้วยครับเนี่ย เยอะเลยครับ หมวก ใบละห้าเหรียญ ร้อยห้าสิบบาทนะครับมีกระเป๋าสตงกระเป๋าสตางค์ สร้อยข้อมือ โอ้ผมหาอันนี้อยู่นี่ครับ หาอันนี้บ้านเรามีอันนี้เล็กๆอยากได้อันใหญ่อันนั้นอันนี้ เออเป็นแบบนี้บอก เดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อดีกว่าไปหา โหที่รัดสายรัดไป จักรยาน ของใช้ในครัวเรือนนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูไปดูเสื้อไปดูเสื้อ เสื้อถูกมากครับของในนั้นน่ะ นี่ไงนี่ไง นี่ก็มี เดี๋ยวเราก็ซื้อตรงนี้เลย แต่ไม่รู้มันจะใส่ได้ป่ะตรงนั้นต้องเอาตื้นๆหน่อย ทำแบบนี้ดีกว่า นั้นมันไม่กว้างเท่าไหร่เข้าไม่ได้นะเนี่ย ถ้าเอาแบบนี้นี่มัน นั่นนะที่รูเล็กๆบ้านเรามันเป็นรูเล็กขนาดนี้ไม่ได้เอาแบบนี้ ที่เปิดไวน์ก็มี ที่เปิดไวน์ ซื้อไวน์ไปไม่มีที่เปิดก็ตรงนี้นะครับ
Yeah, no. Oh, yeah,
โอ้โอ้โอ้ good.
yeah, no.
M M M
No more. Eh.
I need M.
No more.
อ้าวไม่มีไซส์ M ซะแล้ว When coming?
No, no, no more.
Tomorrow? Next next week?
No, no, no more. No two
ฮะ
No two
Next week? Okay, I wait
เอ๊ะ
for you. เออ
ว่าค่าอะไรอ่ะ
บอกกันเลย
เออ
สีนี้มันก็มีแล้วนะโอ้ เอ็กซ์ แอล no
เอเจเหรอเนี่ย
big one.
ที่เด็ก
Oh, this one have
เนี่ย
M
เนี่ย
M
เนี่ยเนี่ย
only one?
วันว่า
No more?
No more.
มันมีแล้วเหลืออันเดียว
เนี่ย
อืม
เนี่ยเนาะ
I need three.
เนี่ย
M
เนี่ย
one two three.
เนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ให้ลูก inside.
นี่ใส่เช็ค
เช็ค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 
เช็คนี่ I don't know.
no
Five dollar.
Five.
Yeah.
ลองเช็คเช็คดูก่อนว่าแขนสั้นแขนยาวจริงเปล่า
Good.
I'm not speaking.
That's not long. That's short.
เห็นไหมถ้าไม่เช็คถ้าไม่เช็คนี่ผมจะ ซื้อผิดนะเนี่ยว่ามันเป็นแขนสั้นนะครับข้างใน เออลูกลูกลูกเนี่ย no
Yeah.
<laughs> no long sleeve.
No long sleeve.
อันนี้ long sleeve. เดี๋ยวสั่งเขาอาทิตย์หน้าครับผมจะเอามาอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาดูกางเกงด้วย Next week uh, I want I need uh, this one.
小钱。
ไม่ต้องการแบบเออ สั่งแบบ สามสองสามสิบดีกว่า เพราะว่ามันไม่มี See you next week
Okay.
นะบ๊ายบาย
这个这个这个也已经卖了，一样的。
อันเนี้ยไม่ได้ไม่มีเสื้อไม่มีอะไรก็ไม่ซื้อละ ก็มีประมาณนี้นะครับที่ ร้านขายของข้างถนนนะครับ เอาละครับเราก็ สรุปว่าเสื้อกับกางเกงยังไม่ได้นะครับมันหมดครับมีแต่ของป้าคนนี้แหละผมหาหลายที่แล้วมันไม่มี ป้าคนนี้เขามี ร้านเมื่อกี้ข้างหน้าก็ไม่มี ก็ ก็ไม่มีอะไรครับก็เดิน ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับดู บรรยากาศสองข้างทางของนิวยอร์กเอมเพิร์สนะครับ ในตัวเมืองไม่ได้ไปครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาแล้วตอนนี้ก็สามสี่โมง ฝนก็จะตก นี่ก็มันก็ไม่มี อันนี้ก็มีแค่สามสิบสามสิบ รอรถไฟแดงรอไฟแดงอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ตรงนั้นมีเพลงเราเลี่ยงมาทางนี้ดีกว่า โทษนั้นยังเล่นไพ่กันอยู่เห็นไหม เป็นกลุ่มนั่นแหละคนจีนทั้งนั้นนั่งเล่นไพ่กันน่ะ มันหยุดเขาไม่ทำอะไรแล้วครับตั้งโต๊ะเล่นไพ่กันเป็นกลุ่มกลุ่ม หรือไม่ก็หมากฮอต หมากรุก เห็นไหม ตรงโน้นเนี่ยไพ่แน่นอนเนี่ยสับๆเห็นไหม เอาตรงนี้ก็ไพ่เหมือนกันเนี่ยนี่ไม่มีโต๊ะเอาเอาขาเก้าอี้เลยตรงนี้ นี่ครับ นี่อีกวงหนึ่งนี่วงย่อยเล่นกันสี่คนพอ อ่ะเรามาลุ้นข้างนอกดีกว่าเนี่ยเห็นไหม มาให้ใครลุ้นด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในหน่อยนี่ มาละวงนั้นเลิกแล้วเลิกไปหนึ่งวงละเสีย โหนี่เห็นไหมแจกตังค์กัน มันเล่นได้เสียกันเหมือนกันนะ เห็นจ่ายตังค์กันด้วย นะครับผมก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ ไม่อยากเอากล้องออกมาให้มันดู เดี๋ยวมันโมโหมันเล่นไพ่มันไม่ให้ถ่าย แอบถ่ายมานิดหน่อยนะครับ อันนี้มันต้องเป็นมือสองแน่ๆเห็นไหม อ๋อร้านของมือสองครับ
Nice camera.
หายละ ของมือสอง ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ YONJUNG channel นะครับเดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายลำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับ